สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆน้องๆ เข้าสู่ช่องแบงค์เด็กบ้านนอก เหมือนอย่างเคยนะ ก็วันนี้ ก็ไม่ได้ไปเที่ยววัดมาสักพักเพราะว่าฝนตกนะ ฝนตกบ่อยก็เลยไม่ได้ไป วันนี้ก็เลยมีวัตถุมงคล มาให้ชมกันเพื่อเป็นความรู้ อย่างที่เห็นนั้นในรูป เป็นหลวงพ่อตัดนะครับ เป็นหลวงพ่อตัดวัดชายนา หลวงพ่อตัดปวโรนะ หรือพระพุทธวิริยา ก็อยู่ที่วัดชายนานะ ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ ชื่อดังนะ แห่งลุ่มแม่น้ำเพชร อยู่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ครับ ท่านก็เป็นพระที่เกิดพ.ศ. 2475 นะครับ มามรณะเมื่อพ.ศ. 2552 มาดู อันนี้ก็จะเป็นรูป ภาพของท่าน นะ ก็ท่านก็โด่งดังนะ เรื่องตะกรุด ตะกรุดกับพวกอะไรนะปลักขิก ตะกรุดเนื้อตะกั่ว แต่เราไม่มีปลักขิก แต่ผมมีตะกรุดเนื้อตะกั่ว วันนี้ก็เลยทำมาให้ชมกัน ดูสิ นี่เป็นตะกรุด เราเรียกตะกรุดมหาอุดนะ นี่ฮะ ตะกรุดมหาอุด ก็ช่วงปีประมาณ 2400 2549 2550 เนี่ยแหละนะ ก็เป็นตะกรุดที่ท่านปลุกเสกนะ ก็ เขาเรียกตะกรุดมหาอุดแล้วดูที่ความยาว ตรงนี้ก็4 เซน นิ้วครึ่งตะกรุดดอกเล็กนะ เป็นตะกรุดมหาอุด ลองส่องตัวตะกรุด เห็นไหมครับก็ ปั๊มโค้ดว่าพ่อตัดนะ เห็นกันชัดไหม ตะกรุด ปั๊มโค้ดชัดเจนว่าพ่อตัดเลยนะนี่ ดู ความสวย เป็นเนื้อตะกั่วนะ ก็จะมีรอยตัด ข้าง เป็นอย่างนี้ ก็น่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะ เพราะว่าตะกรุดท่านก็มีหลายรุ่น ให้ชมดู นี่ก็พอตัดเหมือนกันเห็นไหมครับ ปั๊มโค้ดพ่อตัด ส่องอีกสักหน่อย โค้ดชัดๆเขาเรียกตะกรุดมหาอุดนะหรือว่าตะกรุด ในบาทนะไม่แน่ใจ แต่ส่วนใหญ่เห็นที่ไปศึกษาดู เป็นตะกรุดพ่อตัดเป็นตะกรุดมหาอุด สังเกตดีๆนะเห็นไหมตรงโค้ดพ่อตัดเนี่ย จะเป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเลยนะข้างในพอตอกโค้ดแล้วเนี่ย จะเป็นเสี้ยนๆอยู่ข้างในเป็นเหมือนขนแมว ใช่ไหม ดูมีองค์ไหนชัดๆไหม เผื่อเจอขนแมวข้างใน ชัดๆเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ยพอตอกแล้วเนี่ย มีไหมมีเสี้ยนไหม ก็เป็นเนื้อธรรมชาตินะดูนะตัวตะกั่ว ไม่รู้ว่ารอบๆมีรอยจานไหม ก็ได้มาพร้อมกับ นี่ สังเกตดีๆในรูปเนี่ย ในรูปดูดีๆนะมีโค้ดเหมือนกันเห็นไหมครับโค้ดก็ ตอกว่าพ่อตัดเหมือนกัน นี่เหมือนกันเลยนะครับ ในรูป โค้ดพ่อตัดเหมือนกัน ทุกใบดูข้างหลังเนี่ยเป็นฟิล์ม ตอกมันเนี่ยตุงเลยนะครับ เหมือนพระเหรียญเวลาเราตอกโค้ด ตุงเข้าไปข้างหลัง นี่นะพอตัดชัดๆเลยครับนี่ โค้ด รูปถ่ายก็สีสวยงาม เห็นไหมครับตะกรุดของพ่อตัด รูป ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงนะราคาหลักร้อย ของเจ้าหาได้แต่แกก็มีรุ่นอื่นๆ ที่ตอกโค้ดวชนวัดชายนา หลายหลายโค้ดเพราะว่าท่านสร้างหลายรุ่นอยู่นะครับ ก็หากันได้ ในกลุ่มเหมือนเดิม ที่ผมมีก็ นี่ที่มั่นใจ เพราะว่ามีเยอะนี่ฮะมหาอุดนี่ อันนี้โค้ดเต็มๆเลยนะอันนี้จะเห็นโค้ดเต็มๆเรียกให้ชมเห็นไหมครับนี่ถ้าต่ออยู่ข้างในถ้าแผ่ออกมาเนี่ยเห็นเลย เหมือนกับจานเอาไว้อะครับ พอจานข้างใน จะเหมือนกันทุกองค์ เดี๋ยวดูก่อนมีบางองค์ที่เคยเห็นว่า ออกอยู่ข้างในก็มีนะนี่อย่างองค์นี้มั้ง นี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้จะตอกข้างใน มันม้วนเข้าไปข้างใน พอของเยอะเราไปโฟกัสที่อื่นนะ ไม่มาโฟกัสที่นี่เลย นี่ นะ จะตอกอยู่ข้างในโค้ดนี่ จะตอกอยู่ข้างใน มีอีกไหมพอนอกนั้นผมก็จะเห็นว่าตอกอยู่ข้างนอกกันหมด ก็จะตอกอยู่ข้างนอก ดูลองดูนี่ เนี่ยจะตอกอยู่ข้างนอกหมดเลยมีดอกเดียว ที่จะตอกอยู่ข้างในนะ ก็จะพันอยู่ 3-4 อัน ก็ฝากไว้อีกรุ่นหนึ่งของตะกรุดหลวงพ่อตัด แล้วก็จะมี อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนเพราะเก่า ไม่รู้เป็นของที่ไหน เพราะว่าไม่มีโค้ดตอกนะไม่รู้ว่า เขาเล่นเป็นหลวงพ่ออะไรกัน เดี๋ยวขอเวลา มือใหม่ไปศึกษาก่อนนะครับ แล้วจะเอามาให้ชมว่าเป็นของที่ใด ตัวตัดแต่เก่าครับเป็นตะกรุดเก่า วันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยครับกับ ตะกรุดมหาอุดของหลวงพ่อตัดนะครับปี 2549 ถึงปี 50 2550 ก็เป็นตะกรุดที่ตอกโค้ดหลวงพ่อตัดครับ ก็ฝากเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อตัดแห่งวัดชายนา ที่จังหวัดเพชรบุรีเกจิ ชื่อดังมากด้วยวิชาอาคมเข้มขลัง ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแบงค์เด็กบ้านนอกด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ช่วงนี้ก็หมดฝนละก็อาจจะได้เห็นคลิป ที่เป็นพาไปชมสถานที่วัดสวยๆต่างๆบ้างนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ